รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ นักศึกษาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คว้าสองรางวัลการออกแบบ Multi-Functional House บนเวที BlueScope Design Award สองพันยี่สิบสี่ นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม คณะเทคโนโลยีสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี คว้าสองรางวัลการออกแบบ Multi-Functional House บนเวที BlueScope Design Award สองพันยี่สิบสี่ ภายใต้แนวคิด Versatile Design of Coated Steel ดีไซน์หลากหลายเป็นจริงได้ด้วย Metal Sheet ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมสถาปนิกสยาม ในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัท เอ็น เอส BlueScope ประเทศไทยจำกัด ผลการประกวดมีดังนี้ นายศุภกิตติ์ บุญมา นักศึกษาชั้นปีที่ สาม สาขาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลมูลค่า สามหมื่น บาท พร้อมถ้วยและใบประกาศเกียรติคุณ นายภูวนาถ โตชัยภูมิ นายประดิพัทธ์ เพ็งศรี นายวราณัช ต่วนชะเอม นายณฐภัทร วรรณชรา และนางสาวกนกพันธ์ ถมปัด นักศึกษาสาขาเทคโนโลยีสถาปัตยกรรม คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง รางวัลมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท จำนวนสองรางวัล พร้อมถ้วยและใบประกาศเกียรติคุณ ติดตามข้อมูลและภาพผลงานการประกวดที่ได้รับรางวัลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook BlueScope Thailand